พร้อมนะถ้าถ้าหนังสือหล่นตรงไหนก็จับตรงนั้นแหละครับมาตั้งคืนแล้วก็เดินเหมือนเดิม พร้อม ไป อ้อมกลวยด้วยวนกลวยด้วยวนกลวยกลับมาวนกลวยก่อน ตั้งให้อยู่ตั้งให้อยู่เดินทรงตัวให้ได้ มาเสร็จแล้ว มาเสร็จแล้ววางเชือกเลยแล้วก็เดินกลับ
นี่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ
เร็ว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  อ่าต่อด้วยเชือกนะครับด้วยเงื่อนพี่รอดอย่างเดียวนะพี่รอดอย่างเดียวนะ พี่รอดอย่างเดียวนะครับ เร็ว
ยอมเลย
ช่วยดูด้วยใครที่ไม่ไม่วนกลวยช่วยดูด้วย ตรงตัวครับไม่ต้องรีบถ้ายิ่งแต่เร่งเนี่ยยิ่งจะทำให้มันหล่น พี่รอดนะ
ไม่ ขวาจับซ้ายซ้ายจับขวา
ตรงไหนเสร็จคนสุดท้ายนะครับดึงมามัดที่เอวตัวเองแล้วดึงยาวมาให้ตึงแล้วยกมือขึ้นตะโกนว่าชัยโยนะครับ มัดแล้วก็ดึงถอยหลัง เอวไว้ ตึงเออโย มานั่งลงอันนี้นั่งลงอันนี้นั่งลงอันนี้หลุดอันนี้นั่งลง อ่านั่งลงก่อนแถวแรก อันนี้หลุดปล่อยเลยปล่อยยาวเลย ไม่ไม่เราไปอยู่อยู่ที่เดิมให้เขามาแก้ให้เขามามัดให้เขามามัดเออ อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่แล้วนะครับหนึ่งหมู่แล้วเร็ว นั่งลงโยเสร็จแล้วนั่งลง ไม่แข็งแรง อ่านั่งลง ครบยัง ครบยัง ชโยแล้วนั่งลง
โอ้ยให้กูอยู่คนสุดท้ายล่ะ
อ่ะทีนี้จะตรวจสอบแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกว่า หมู่ไหนยาวที่สุดนะครับหมู่ไหนยาวที่สุดนะครับเป้าหมายคือยาวที่สุดนะครับ แถวแรกยืน